ถ้าจะบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมก็คงพูดได้เต็มปาก เพราะไม่ว่าจะผ่านมากี่ทศวรรษ เศรษฐกิจไทยก็ยังคงพึ่งพาการเกษตร โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด-19 ดังนั้นถ้าจะมีคนรุ่นใหม่ไอเดียบรรเจิด ลุกขึ้นมาทำธุรกิจ แล้วบอกว่าตัวเองเป็นเกษตรกรแนว Soil Vegetable ดึงเรื่องของดินมาเป็นแก่นธุรกิจ ก็น่าจะเพียงพอให้เรามาพูดคุยกับเขาที่นี่ค่ะ
ลุงลีคะจุดเริ่มต้นทำไมมาเปิดฟาร์มลุงลีที่เนี่ยคะ
อาจจะว่างก็ได้นะ <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยอยากอยู่บ้านนะเนาะทุกคนน่ะทำงานหนักๆเข้าเจอรถติดกรุงเทพเป็นไงเครียดอยากจะหาอะไรทำอยู่บ้านแต่บางครั้งวางแผนไม่ดีก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมนะทำวนๆอยู่สักพักก็ อยากจะออกมาทำอะไรเองคือเราทำฟาร์มเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าทำเป็นงานอดิเรกเพิ่งไปคิดว่าเป็นอาชีพก่อน แต่เป็นงานอดิเรกที่ได้เงินน้อยกว่างานประจำนิดนึง ได้เงินเท่างานประจำได้เงินมากกว่างานประจำแล้วค่อยออกมาทำเกษตรเต็มตัวทำควบคู่ก่อนเอาชัวร์ไงไม่กล้าเอากลัวพอกลัวก็เครียดพอเครียดแล้วไม่สร้างสรรค์พอไม่สร้างสรรค์ commercial พอ commercial จัดเป็นไง ตึง
ตึง
ทายาททุนที่หนึ่งทายาทที่สองไม่มีใครพื้นที่ก็มีแต่หินแต่ปูนเอาความมั่นใจที่ไหนเรียนจบเกษตรก็ไม่ใช่ตลาดก็ไม่รู้
อ่า
ตัวคนเดียวพิวๆเราก็ออกไปเจอคนเยอะๆ
ที่จะทำเกษตร
เลี้ยงไส้เดือนเองไม่ต้องไปถามใครหรอกอยู่กับมันแป๊บเดียวกรุงเทพมีอะไรดีกินอาหารเนี่ยทุกวันเนี่ย
ยุง อาหารเศษอาหารเยอะ
มันเกิดขยะเยอะเนี่ย
โอเค
อย่างเงี้ยมีเป็นภูเขาวันหนึ่งเอาร้านอะไรหมูกระทะ
ค่ะ
ส้มตำลามตก
อ่า
เมี่ยงปลาเผาสรุปขยะเยอะในซอยบ้าน
อ่า
เริ่มต้นจากของที่คนอื่นเขาไม่เอามาเป็นต้นทุนของเราน่าจะดีน่าจะดีน่าจะปุ๊บลองเลยต้นทุนต่ำเลี้ยงไส้เดือนเริ่มจากไม่กี่กระบะ 2-3 กระบะเลี้ยงไปเลี้ยงมามันเพิ่ม3 เดือนเท่าหนึ่ง3 เดือนเท่าหนึ่ง3 เดือนเท่าหนึ่งเอาหลุดกล้อง สุดท้ายทำเกษตรใช้อะไรไม่อาหารสัตว์ก็ปุ๋ยอะแต่เรามีปุ๋ยไปละหนึ่งอย่าง
อ่า
แล้วก็รอดตัวไปมีปุ๋ยที่ดีใช้ทุกวันฟรี
ค่ะ
ปลูกไม่งามให้มันรู้ไปความรู้เกษตรไม่รู้ไอ้มูลไส้เดือนมันมีสารอาหารฮอร์โมนพืชมีจุลินทรีย์โหมีทุกอย่างแล้ว
อ่าฮะ
shortcut โง่ไงพอโง่เนี่ยก็ต้องหาอะไรที่มันแบบ มาเติมเต็มให้ตัวเอง จะได้ให้มันจบทุนเร็วๆก็มีการเพาะต้นอ่อนเพราะต้นอ่อนเนี่ยมันได้จบใน7วัน3วัน4วัน นะแล้วก็ ยังไงแสงแดดก็ไม่ต้องการมาก เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เงื่อนไขมันจำกัดนะเราเพาะเห็ดเนี่ยเห็ดก็ไม่ได้ต้องการแสงต้นอ่อนก็ไม่ต้องการแสงไส้เดือนก็ไม่ต้องการแสงสรุปว่าฟาร์มมูลีเนี่ยทำเป็นลักษณะเกษตรที่เงื่อนไขจำกัดเหตุผลเยอะไม่ได้ทำสักทีไม่ว่างไม่มีเวลาไม่นู่นไม่นี่ที่เนี่ยก็จะเอื้อเพราะว่าเราก็เป็นคนเมืองเหมือนกันเราก็เลยเข้าใจคนเมืองเราก็จะรู้ว่าเขาอยากเริ่มจากจุดเล็กๆในพื้นที่ที่จำกัดในเวลาที่จำกัดเพราะนั้นมันคือเกษตรเงื่อนไขจำกัดที่มันอาจจะมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเสริมให้มันทำให้มันง่ายขึ้นอาจจะมีอุปกรณ์อะไรต่างๆที่มันทำให้มันสวยมันสะดวกมากขึ้นมันใช้งานร่วมกันและประหยัดพื้นที่
อืม แสดงว่าเกษตรแบบคนเมืองเนี่ยมันสามารถทำได้ใช่ไหมทำได้จริงใช่ไหม
ก็เราเป็นคนเมืองแล้วเราก็ทำแล้วไง
อ่ะ
เราทำมาแล้วเราก็แค่บอกสิ่งที่เราทำเนี่ยให้คนเมืองด้วยกันฟาร์มเราไม่ได้ใหญ่ฟาร์มเราไม่ได้ดีฟาร์มเราก็ไม่ได้สวยไม่มีจุดถ่ายรูปด้วยแต่ฟาร์มเราเล็กจนคนที่อยากจะทำเล็กๆอยากได้การสำเร็จเล็กๆแบบเดียวกัน อย่างตัวเราเรารู้ตัวเองว่าเราเสพติดความสนุกเสพติดความง่ายเสพติดความทันสมัย แล้วก็เสพติดการเชื่อมจุดการที่ไม่ใช่ว่ามีแค่เราคนเดียวถ้าโลกนี้มันปิดประตูแล้วทั้งทำเกษตรอยู่ในห้องก็ไม่เอาเพราะฉะนั้นเราเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีคนอื่นอยู่ในใจ ด้วยเสมอ เราได้เพื่อนเราได้ครอบครัวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอะไรในแบบของผมเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามีคนอื่นอยู่ในใจบางครั้งมันก็ไปนั่งแคร์คนอื่นนะแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งที่เราแคร์แต่ตัวเองเลยเรากลัวตัวเองที่จะเป็นอย่างนั้นมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้วงกลมเล็กๆที่เราสร้างขึ้นเนี่ยมันก็ไปเขย่ากิจกรรมในแต่ละวันของเรา จากขยะอาหารไปสู่ดินจากดินผ่านไส้เดือนกลายเป็นปุ๋ยจากปุ๋ยเกิดเป็นผักเกิดเป็นเห็ดจากผักจากเห็ดเกิดเป็นอาหารจากอาหารถูกทำเป็นเมนูแปรรูปอยู่บนโต๊ะอาหารมันคือ จากดินไปสู่โต๊ะอาหารแล้วเราเรียกว่า soil to table ในแบบของเราที่เราคิดว่ามัน กลมกล่อม